สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเล่น Brookhaven กันนะครับ แล้วเราก็จะมาเล่น Brookhaven แล้ววันนี้เราก็แค่จะเริ่มอยาก กลายเป็นตำรวจสู่หัวหน้าตำรวจนะครับ แค่นี้เลย ไป เดี๋ยวก็แค่เป็นหัวหน้าตำรวจเอ้ย เป็น FBI ก่อนนะครับ โอเคเป็น FBI เรียบร้อย แล้วก็อย่าคิดว่าผมพิมพ์อังกฤษไม่เป็นนะครับ ผมมีสูตรอยู่ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อาเขตก่อนทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไมค์นะครับ เพราะแค่มาเต้นเฉยๆไม่มีอะไรมาก แค่เต้นเฉยๆ แต่ว่าแค่คุณข้ามไปก่อนนะครับ แค่เต้นเฉยๆ ถ้าอยากดูตอนผมเต้นก็ดู แต่ถ้าไม่อยากดูก็ข้ามไปนะครับ มา จะเงียบๆนะครับ ใครที่ยังไม่กดข้ามนะครับ ใครที่ยังไม่กดข้ามนะครับ ก็ตอนนี้ผมจะบอกว่าให้กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ มา เสร็จละ โอเคครับทุกคนผมเต้นเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยว จะสร้างบ้านใหม่นะครับ ไหนวะ ตรงไหนนี้ ตรงนี้ดีกว่า เขา อันนี้ยังไม่มีเจ้าของอะไรวะ ช่างมันเถอะ มา จะสร้างแล้วครับ ไหนวะ หาก่อนครับทุกคน นี่ หาก่อน บ้านอัปเดตใหม่นะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ Brookhaven เขาอัปเดตใหม่นะครับ นี่ โอ๊ย กดผิด นี่นะครับ ไม่ต้องไปสนใจเสียงคนเข้านะครับ มันเป็นเสียงเฉยๆครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ โอเค เหลือก็แค่เศษ ฟังเสียงคนอื่นนะครับ มา แค่เขาเอ้ย นั่งรถไฟดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปที่เรือนะครับ แล้วใครที่อยากเล่นกับผมเดี๋ยวผมเอา ID ให้ดูนะครับไหนวะนี่ ใครที่อยากเล่นกับผมนะครับ ดู ID นะครับ STUNG1313 นะครับ แอดมาได้เลยนะครับ ผมรอรับแอดนะครับ มา ไปป่าดีกว่าไหนวะ ป่า ไหนวะ ไหนอะอ๋อลืมอะไรต้องนั่งก่อนไป ไหนป่า นี่ไป ยังวะ ไม่ต้องไปฟังเสียงอื่นๆนะคะที่เข้าพร้อมแล้วไป ถึงแล้วถึงแล้ว
เย่ย่าเย่ย่าเย่
โอ้กลับดีกว่าไม่เอาดีกว่า
ย่าเย่
ค่อยมาครับตอนปิดเดี๋ยวค่อยมาฉลองเที่ยวนี้ เมืองก่อน ไป
อะไร
เดี๋ยวเราจะไปบินโดรนเล่นกันนะครับเดี๋ยวรู้อยู่ว่าบินโดรนเป็นยังไง
เอ้ยเอ้ย
ไป เดี๋ยววะ ดิป้า ไปครับไปครับ
เอาพูดโดนลูกกับเอลแกมาจ้า
ไป อันนี้เหรอ
เอเว่นดีกว่า
โอ้ทำ
เอเว่น
ไปครับ นี่
เอเว่นดีกว่า
เอ๊ะทางไหนวะลืมแล้วต้องขึ้นเขาจำได้แค่ว่าต้องขึ้นเขา แต่ไม่รู้เขาไหนอะดิ สวย แต่เขาแถวๆนี้แหละจำได้อยู่นี่เขานี้นะครับ ก็จะเป็นเขาที่แบบมีสีขาวอยู่ข้างบนนะครับเนี่ยสีขาวกันอะ สีขาวไหมครับเออตรงนั้นแหละโอ้เพื่อนผมเข้าตามนะครับอันนั้นน้องเขานะครับไม่ใช่เพื่อน
ตอนนี้ผมอยู่ในเชียงของอาจารย์เลยนะครับ
ดู นะครับอย่าไปฟังเสียงนะครับมันแค่คุยด้วยเฉยแล้วก็อัดคลิปบนผมนั่นแหละครับไปดูได้นะครับช่องน้องผมบางทีก็จะรวมกับช่องผมด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรหรอก นี่ ดูครับ
เฮ้ย
ทุกคนเห็นดำๆไหมครับแต่น่ะ
ไอ้เหี้ยถอดก่อนเนี่ย
ทุกคนอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ดูนะครับ ใครที่ไม่รู้นะครับมันจะมีโดรนให้บินตรงนี้นะครับใครที่ไม่รู้นะครับแค่ขึ้นมาให้ดู ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้
ได้ โดน
เอาไอ้เจ้าตัวเดินผ่านนะ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่เดียสีแบบนี้เดี๋ยวผมจะบินให้ดูนะครับ ผมแค่คุยกับน้องเฉยๆนะครับไม่มีอะไรหรอกโอ้ยบินไม่ได้เดี๋ยวตะเกียบบอกบักเออนี่บินได้แล้วไปเอาบักอีกแล้วเอา
อะไรวะ
บักครับบักครับไม่มีอะไรหรอกแค่บักเฉยๆไป
โอ้ ไม่ใช่
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะบินไปบนเรือนะครับ เดี๋ยวว่า นี่สนามเลยครับผมไม่เคยเห็นนะครับผมเพิ่งเล่นอัปเดตใหม่นะครับ
โอ้ยโอ้โห
เห็นอัปเดตนานแล้วแต่
อืม
ไม่ดูนะคะตรงนี้คืออะไรแค่บินมาดูอ๋อสนามบอล เราแค่จะไปนอนบนเรือเฉยๆครับไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยทุกคนทำไมสนามมันตรงนั้นใหญ่จังเลยทุกคน
ลงมา แล้วผมก็เอาแล้วผมก็อัดคลิปเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ
ทำไมสนามหมดเลยจัง
มา
อะไรนะ
นี่นะคะแค่มาเล่นบนเรือเฉยๆนะครับ
อะไรนั่นน่ะอะไรมันนั่นนะ
ก็แค่แบบเอ้ยเดี๋ยวเราก็จะไป แอบอยู่ในบ้านคนอื่นครับบ้านเรามันไม่ได้หรูขนาดนั้น ก็อยู่ใช้ได้อยู่แต่ก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าเราจะไป หนทางหาเงินของเรานั่นก็คือ เดี๋ยวก็รู้เองนะครับ
อะไรเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราจะไปหาหนทางหาเงิน
น้ำเงิน
ทุกคนรู้ใช่ไหมครับผมจะทำอะไรต่อจากนี้
ตำรวจแน่นอนเลยว่ะ
โอเคนะครับเรากำลังไปอยู่ ใครที่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมค่อยบอก
ไม่รู้เหรอ
ใครที่ไม่รู้นะครับ เราสามารถมาปล้นตรงนี้ได้นี่ ใครที่ไม่รู้นะครับเราสามารถมาปล้นตรงนี้ได้งั้นผมขอปล้นแล้วหนึ่งคน ตุก ไปจ้า ใครจะอยู่ก็อยู่แต่ผมไม่อยู่นะครับ ไฟแดงก็ผ่านไปอุ้ยชิดรถเต็มเลย
เราเป็นหัวหน้าตำรวจ ว้าว
น้องผมเป็นหัวหน้าตำรวจนะครับ แตงมานี่หน่อยดิ
อะไรเหรอ
มานี่หน่อย
เราจะรู้ข้อหาจ้ะ
อยู่ไหนอยู่นี่ก่อนจะให้ท่านผู้ชมเห็นด้วย
สถานีตำรวจ
อยู่นี่ก่อนจะให้ ท่านผู้ชมดูด้วยลงมา นี่นะครับนี่น้องผมลงมานี่
นะครับ
ไอดีน้องผมถ้าอยากเล่นด้วย ไหนวะ อยากเล่นด้วยนะครับ
อีแน่เสียงหัวควายเลย
สำหรับที่อยากเล่นด้วยนะครับนี่นะครับ WAWA1313AAOO นี่นะครับ
ไอ้ตัวถูกกว่ากันอีกอ่ะ
โอเคครับไอ้แจมยังไปปล้นร้านสะดวกซื้อมาไปจ้า
เฮ้ยคุณตำรวจ
บ๊ายบายโว้ย ไปกันครับไปกันครับเราไปแล้ว
มาหาคดีก่อนว่าทำไมถึงปล้นมาหาคดีก่อน
โอเคแล้วเราไป
คดีหาคดีหาคดี
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาปล้นธนาคารด้วยไม่รู้น้องผมจะมาเปล่า
วีวอ
ไปแล้วอุ้ยคิด
วีวอวีวอ
มาแล้วครับมันมาแล้วครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวว่าบัตรรีบหยิบเลยครับ ผมไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ครับผมไม่อยู่แล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยววะนี่ วันนี้รวยนะครับนี่นะครับผลทางการหาเงิน
ประกาศประกาศมีคนปล้นธนาคารประกาศ
โอเคงั้นเราจะดีแล้ว ไอ้ เปิดกระเบิด
ประกาศค่ะมีคนปล้นธนาคาร
ช่วงนี้ก็คือผมลงคลิปช้าก็อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนๆว่าผมติดเรียน ช่วงนี้ก็ใกล้สอบด้วยเลยทำคลิปน้อยนิดหน่อย โอ้ยชิบตาม โอ้ย
ไม่รู้
ตอนนี้เราก็ใช้หนทางหาเงินเรียบร้อยก็แค่ว้าร์ปกลับบ้าน
ไม่ใช่
จบ
ตอนนี้
แล้วเราก็ได้เงินฟรี เป็นไงคะทุกคน โอเค หลังจากที่ไปปล้นมาแล้วก็รวยแหละ เดี๋ยวเราจะแอบไปอยู่บ้านคนอื่นนะครับเดี๋ยวไปเผือกมาเนี่ย
โอเคตอนนี้ผมอยู่กับผมนะครับ
ไป ด้านบ้านคนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปอยู่ดูนะครับ ถ้าเขาแบงก็ช่างแบงอะไร โดเทแฮนโอ้อะไรวะเนี่ย
เราก็หาเพื่อนอยู่แหละ
ยังป.2อยู่เลย ยังป.2อยู่ยังอ่านไม่ออก เดี๋ยวเราจะไป โอ้ยยังไม่มีรถเลยว่ะ รถ
เมื่อรถตำรวจแล้วก็เข้า
ไหนวะไหนวะเอ้า
ตำรวจเราออกไปทำงานดีกว่าลืม
รถมันเอาออกไปแล้วเหรอ เป็นไรหรอก
อาจารย์คุณจะหัวหน้าตำ
นี่ นี่ไม่เอาคันนี้เอานี้ดีกว่าคันนี้เอ้ย พี่อันไม่เอา เออนี่แหละไป โอ้ยเดี๋ยวติดอีกช่าง
ต้องรีบไปแล้ว
เศษใหม่ก็ได้ ไม่เฮียอยู่แล้วไป เอารถไปล้างดีกว่า เอารถไปล้างเอารถไปล้าง
วีบอประกาศด่วนประกาศด่วน
แล้วใครมันเสียบไว้ที่โอ้ยเหี้ยชน ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราจะเข้าไปโอ้ย
ต้องออกมานี่แป๊บ
อะไรแต้ม
อ๋อแค่จะมาตรงข้าง
โอเค
พอดีเต็มออกมาทางล่าง
นี่นะครับ โอเค
วีบอวีบอประกาศด่วนประกาศด่วน
เจ็ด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 รีบล้างก่อนนะครับเดี๋ยวเราไม่มีเวลาน้องผมมันตามมาทันแล้วน้องผมมันเป็นตำรวจนะครับเผื่อใครไม่รู้เร็วเร็วเร็ว
ตำรวจครับ
เออหัวหน้าตำรวจ ไหนลอง เอ็งเป็นหัวหน้าตำรวจใช่ไหม
ใช่โอ้ยมันจะหมดแล้วต้องเรียกตื่น
โอเคเร็ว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 อุ้ยมันมาแล้วยังวะโอ้ยฉิบมาเลย ดีดีดีครับใครจะอยู่ก็อยู่ครับดีแล้วครับ
เฮ้ยอะไรน่ะ
เดี๋ยวว่าเกียร์วันนี้เลย
สวัสดีครับ
ใครมาวะไม่ใช่ทุกคน เงียบเงียบเงียบก่อนเงียบก่อน เดี๋ยวผมบอกให้ไปไปแล้วครับไปอยู่แล้ว ทุกคนช่วยด้วยเป็นกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมดีตำรวจทานโอ้ฝ่าไฟแดงด้วยกดติดตามก็ยิ่งดีนะครับ
เอ้ยจะเพิ่มความเร็ว
เขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้วเราจะขี่โดรนหนีนะครับ อย่างที่ผมบอกไป โดรนนะครับโดรนนะครับเราต้องขี่โดรนหนี
นั่นโอ้ย
ต้องขี่โดรนหนีแล้วนะครับ
เดี๋ยวสุสานมีใครตายไหมเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะขี่โดรนหนี
ตำรวจแป๊บโอเคเปลี่ยนลายตำรวจไปสีเทา
ไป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  มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะโอ้ยยืดรถตกแล้ว อย่าไปแล้วนะครับ
อะไรน่ะ อะไรน่ะ
โอเคเราขี่โดรนแล้วไอ้แต้มตอนนี้แต้มอยู่บนโดรนเด้อไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ไหนบนโดรนอะ ไปเลย
รถใครวะ
ช่วยด้วยเอ๊ะมันเห็นรถเราบอกว่า
รถใครวะ
เราเนี่ยเราอยู่เนี่ยเราอยู่เนี่ยเราอยู่เนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยเราอยู่เนี่ยดูสภาพตกไป
เฮ้ยเฮ้ยรถใครเนี่ย
แล้วเราตกไปแล้วด้วยน้องผมมันจะหาเจอนะครับ ไปแล้วจ้า
ตัวสองรถคันนี้
ใครมันจะอยู่ก็อยู่ไปไอ้เหี้ยเตียง
ตัวหลัง
เดิมเลยมา
มีใครอยู่ไหมครับ
อุ้ยเหี้ยว้าปีนชนตลอดเลย
ไม่มีไป
จะหนียังไงล่ะบัดนี้
ไม่มีไปดีกว่า
แล้วเราจะบินโดรนยังไงล่ะครับคราวนี้
ขับรถออกไป
โอเคบินได้สักที
เฮ้ยอาจารย์จะขับรถออกไป
เว ไปเดี๋ยวเราจะบินไปไหนสักที่หนึ่งนะครับ
ไม่มีปัญญา
ผมจำได้ตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนนะครับ ที่อยู่ห้องเดียวกันนะครับ มันจะมีสไลเดอร์อยู่แถวๆนี้
ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลลูกน้อง
แต่จำไม่ได้ด้วยว่ามันอยู่ไหน
ฮัลโหลลูกน้องได้ทำตามที่ท่านบอกแล้วกัน มาลูกน้อง
อย่างที่รู้คือตอนนี้ต้องรีบหาที่ นี่อะไรวะครับผมไม่รู้นะครับตรงนี้อะไรเดี๋ยวแอบเข้าไปดูหน่อยละกัน
ดังทำอะไรอยู่
อ๋อแอบเข้าบ้านคนอื่นไปเรื่อยนะครับอุ้ยโคตรหรูเลยครับ
เฮ้ย
โอ้เอาเปลี่ยนเรื่อยล็อกบ้าน
มืด จะได้เสียงอะไรสักหน่อยดื้อว
ไอ้สัสี
บอว
ที่เสียงน้องผมเองนะครับไม่ต้องห่วง
ี บอ
โอ้ยประเด็นคือมันเข้ามาได้ นี่บ้านใครวะ
บ้านหลังนั้นทำไมแปลกๆเหมือนใน
นี่บ้านใครวะอุ้ย โรงแรมมังกร
เอ้ยเอียด
เชียบโรงแรมมังกร อะไรอะตำแหน่งงานว่าง
ถึงละ เฮ้ยอะไรน่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
โรงแรมมังกรนั่นเหรอโอ้สวยสวยสวย
เอาตั้งเองพอดีว่าเราคือเองเป็นบ้านหลังแบบเอง
โรงแรมมังกร โอ้ยเนาะแล้วโรงแรมมังกรแต่มันเข้าไม่ได้อะไรวะไอ โรงแรมมังกรเข้าไม่ได้แล้วมันจะตั้งที่ว่าโรงแรมเพื่อ
ปิดไฟ เออไอ้นั่นว่าจะกลับมาบ้านอาจารย์จะกลับมาบ้านแล้ว
ไม่นี่ โอเค
เอ้ยปิด
ไอ้นี่โรงแรมมังกรแต่ไม่ใช่มังกร
เดี๋ยวกูตอบแล้วไม่ตรงกว่าวะ
ไปนอนดีกว่านะครับ
กูตอบแล้วไม่ตรงเดี๋ยวกูตอบแล้วไม่ตรงกูตอบแล้วไม่ตรง
ชิบนอน โอเคครับเดี๋ยวให้ ข้ามไปก่อนนะเอ้ยไม่ต้องข้ามหรอกแค่นอนแป๊บเดียวโอเค หนาวครับ
โอเค
ร้อนครับ
ว้ายแล้วกูเป็นลองคือครับ
โอ้ยทุกคนร้อนมากๆเลยร้อนร้อนร้อนปิดก่อนโอ้ยหนาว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 โอ้ยร้อน
อาจารย์เจอ
หนาวร้อน
ง่วงมาก
หนาวโอ้ยพอเหอะ
ง่วงมากมาลงแล้ว
ไปเถอะครับไปกินบาร์บีดีกว่าโอ้ยหนาว
ปิด อุ้ย
ไปกินบาร์บีดีกว่านะครับไปครับบาร์บี
กินบาร์บีดีกว่า
ไปกินบาร์บีกันนะครับ
บาร์บีคิว กินบาร์บีคิวกันดีกว่า
อุ้ยข้างล่างอุ้ยชิดตกอะไรวะอ๋อ ไปกินบาร์บีดีกว่าครับนี่
อันนี้เป็นชั้นใต้ดินของนะครับชั้นหนึ่ง พอดีเมื่อกี้
บาร์บีครับบาร์
อาจารย์บ้านจะเป็นชั้นใต้ดินด้วย
อะไร โอเคได้
บ้านบาร์บีชั้นแม่งบ้านหลังนี้
นี่นะครับ อุ้ย นี่เราจะทำเมนูนี้กันเมนูนี้กันเมนูนี้กัน
กินบาร์บีคิวดีกว่า
อันนี้ยังไม่ไหวอุ้ย
กิน โอ้ยอาจารย์พอดีว่าจะมีที่ทำแบบนี้ด้วย
อะไร แล้วก็มีเหมือนกันนี่เนี่ยเราปิ้งย่างอยู่คุณอาจจะไม่เห็นกล้องน้องผมนะครับ ไม่เป็นไรหรอก
ได้เวลาย่างบาร์บีคิวกินสักหน่อยติด้ตัวตัดเอาสามอันเลยละกัน
เย มันยังไม่มากระบุนอุ้ย
เอาเป็น
เสร็จอย่างนี้แล้วก็ปีบ
600ละกันเลย
แล้วก็รอ
เอาเปิดผิด600 อ่ะ
แล้วก็เปิด
พอดีต้องอยู่บ้าน
ไฟไหม้โอ้ยไฟไหม้
เฮ้ย
ไอ้เจมส์ช่วยด้วยไอ้เจมส์
ลูกบอลใครเนี่ย
ไฟไหม้
ลูกบอลใคร
ไอ้เจมส์ไฟไหม้ช่วยด้วย
ลูกบอลใครวะเนี่ย แล้วมันก็แห้ง
ว้าบ้าไม่ตังเลย ช่วยด้วยว้ามาเร็วด้วยเดี๋ยววะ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 
เดี๋ยวเลยไปว่าไม่ได้บอก
นี่ช่วยด้วยไอ้เจ๊มาพอดีเลยมาช่วยหน่อย เอาถังน้ำผึ้งมาจะตายแล้ว ไอ้แจมไอ้ หัวกวางมาช่วยหน่อยหัวกวาง
ยอม ไอ้ว่าต้องหาองค์กรอยู่
โอ้โหไฟไหม้หมดแล้ว เอาถังดับเพลิงมาเร็วอยู่ตรงนี้ ถังดับเพลิง ถังดับเพลิงมันอยู่นี่โอ้ยเดี๋ยวรีบมาสิโว้ย เรือกระดับเพลิงเร็วมา
ที่บ้านแต่
เร็ว เร็ว
เพื่อดับบ้านเด็กด้วยเอาไป
เร็ว
เอาไป
รีบเพื่อโอ้ยดีแล้วเร็วรีบฉีด อู้อู้ อู้เกือบเร็ว
เปิดเพลงว่าละกัน
เกือบไปแล้ว
คุยแล้วเจ้า
ไม่กินแล้ว
แม่
ไปบาร์บีคิวไม่กินแล้ว
คนกูก็เลยบาร์บีคิวไอ้
เชื่อ จะไม่เล่นให้ดูอีก part 2ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณคร
อาจารย์เมื่อกี้เป็นบาร์บีคิวัอ่ะ
บ จบคลิปเดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย
บีว่างั้น